สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายนะ ก็วันนี้จะมาขอคุยเรื่อง ปรีออเดอร์ นะ Super Capacitor นะหรือ เรียกได้หลายชื่อนะครับนะ ก็เป็น ชื่อที่นิยมใช้กันก็คือ Super Capacitor นะหรือ Super Cap นะหรือเรียกอีกชื่อก็คือ Ultra Capacitor ก็ได้นะฮะหรือจะเรียกว่า Boost Cap ก็ได้นะครับ คือตั้งแต่ผมพูดเรื่องราวของอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะรวมทั้ง ใน ออฟฟิศผมนะครับก็หลายคนก็อาจจะพอรู้บ้างนะว่าในออฟฟิศ ผมก็จะมี ทีมงานที่รับงานซ่อมอยู่นะซึ่งก็รับมาเกือบ 15 ปีละนะ ที่อยู่ที่หาดใหญ่นะครับก็ได้นำเครื่องมือตัวนี้ไปใช้งานไปทดลองใช้นะ คือผมเป็นคนจัดเครื่องมือตัวนี้ให้ไปใช้งานแล้วก็ไปทดลองใช้ นะเพื่อ นำไป พูดง่ายๆว่านำไปกระแทกไฟหรือไปหา C ไปทำลายตัว capacitor หรือ C ตัวที่ช็อต นะครับ คือ รวดเร็วขึ้นนะฮะคือรวดเร็วขึ้น ทำให้การซ่อมนะครับจบงานได้รวดเร็วขึ้น นะทีนี้ ตัว Super Cap เนี่ยนะหรือขอเรียกสั้นๆว่า Super Cap แล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ย มี การใช้งานมาประมาณนับวันที่เริ่มใช้งานนะฮะจากวันนั้นถึงวันนี้ก็น่าจะเกิน10 ปีแล้วล่ะ นะแต่ไม่ได้ใช้งานในรูปแบบของการนำมากระแทกไฟ นะนำไปใช้งานในรูปแบบของการ สร้างกระแสนะโดยปกติเนี่ย capacitor นะครับ capacitor เนี่ย หน่วยจะเป็น ฟารัดนะ ที่เรารู้จักกันเนี่ย capacitor ทั่วไปหน่วยจะเป็นไมโครฟารัดนะหรือพิโคฟารัดหรือนาโนฟารัด นะซึ่ง วัตถุประสงค์เลยก็คือเอาไว้เป็นตัวเก็บประจุ นะครับหรือถ้าไปอยู่ในวงจร timing ก็จะเป็นตัวหน่วงเวลาบ้างอะไรบ้างนะประมาณนี้นะฮะ ก็คือทำหน้าที่ กรอง แรงดันไฟนะหน้าที่หลักๆของ capacitor ที่ เรารู้จักกันนะฮะ แต่ทีนี้ มีการพัฒนาและคิดค้นขึ้นนะเนื่องจากว่าในวงการ อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมพวกยานยนต์นะฮะเรื่องมีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มีการคิดค้นพัฒนา capacitor นะให้มันสามารถเก็บประจุได้ เยอะขึ้น ก็พัฒนามาเป็น capacitor คิดดูแล้วกันนะครับว่าหน่วยเป็นฟารัดกับไมโครเนี่ยไมโครคือลบล้าน นะครับไมโครคือลบล้านนะฮะ แล้วก็ลบล้านฟารัดนะฮะถ้าเป็น1ฟารัดเนี่ยก็เท่ากับว่ามีค่ามากกว่า1ล้านนะฮะ แล้วทีนี้รวมกันแล้วเป็น500ฟารัดเนี่ยนะถือว่าสูงมากเอาผมเปรียบง่ายๆเหมือนถังน้ำขนาดใหญ่มากๆนะถังน้ำมันนะถังน้ำมันขนาดใหญ่ โรงกลั่นน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับกับถังน้ำมัน200ลิตรต่างกันเยอะเลยนะพวกฟารัดไมโครฟารัดก็เหมือนถังน้ำมันเล็กๆนะหรือกระป๋องสีเล็กๆนะถ้าเป็นฟารัดนี่ก็เหมือนถัง น้ำมันขนาดใหญ่ของโรงกลั่นน้ำมันประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ ก็เป็นเรื่องที่โชคดีที่มีผู้คิดค้นนะฮะ แล้วก็สามารถนำมาใช้งานจริงได้แต่ว่าต้องบอกก่อนนะโดยธรรมชาติของ capacitor ทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะส่งผ่านสัญญาณได้คือจะบล็อกไฟ AC นะครับบล็อกไฟ AC แล้วยอมให้ ยกบล็อกไฟนะฮะ คือยอมให้สัญญาณผ่านได้แต่จะบล็อกไฟ นะฮะทีนี้ ตัว Super Cap เนี่ยไม่สามารถที่จะส่งผ่านสัญญาณได้นะฮะคุณสมบัติของตรงนี้คือสมมุติว่าเราจะเอาเส้นนี้ไปต่อกับสาย Input สัญญาณ นะสัญญาณเครื่องเสียงแล้วกันนะให้สัญญาณเข้า ขาหนึ่งของ C ออกอีกขาหนึ่งถ้าเป็น capacitor ทั่วไปเนี่ยสามารถทำแบบนั้นได้แต่ถ้าเป็น Super Cap เนี่ยนะฮะไม่สามารถทำได้นี่ก็คือคุณสมบัติของอุปกรณ์ตัวนี้ทีนี้ข้อดีเลยคือ1นะครับแรงดันไฟต่ำนะแรงดันไฟต่ำเนื่องจากว่าเขาออกทำไมถึงมีแรงดันไฟต่ำนะครับเนื่องจากว่า มีการนำไปต่อ เรียงกันนะครับ ต่ออนุกรมกันหรือเอาไปต่อวงจรขนานนะฮะทั้งวงจรผสมทั้งอนุกรมและ ขนาน เพื่อให้กระแสสูงเพื่อให้ค่าฟารัดสูงขึ้น นะครับรวมทั้งให้แรงดันไฟสูงขึ้น สามารถนำไปจุดสตาร์ทรถยนต์ได้ทั้งเช่นรวมกันแล้วให้ได้12โวลต์13โวลต์ประมาณนะครับ นี่คือคุณสมบัติของอุปกรณ์ตัวนี้ นะทีนี้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะฮะมัน ปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะมากมีหลายบริษัทนะครับ นะผมเองก็ได้ทดลอง นำอุปกรณ์ตัวนี้หลายๆบริษัทเข้ามาทดลองดูนะครับเช่นยี่ห้อนี้ นะ ก็ทดลองดูนะครับประมาณ 4-5 รุ่นนะฮะ ตัวนี้ก็ซื้อมาทดลองใช้งานนะครับ 3,000 ฟารัดตัวนี้ถือว่า ขนาดใหญ่เท่ากระป๋องโค้กนะฮะผมก็เคยให้ดูภาพไปแล้วนะครับ ข้อดีเลยตัวนี้ นะฮะ เมื่อมีการปล่อยประจุมาหรือภาษาที่เขาเรียกกันนะฮะการเก็บประจุเราเรียกว่าการชาร์จนะฮะการปล่อยประจุเราเรียกว่า discharge นะครับ นะ ตัวนี้เนี่ย ประจุสูงมากนะครับประจุแต่ข้อเสียของอุปกรณ์ตัวที่ผมให้ดูเนี่ยก็คือ 1 การจะเชื่อมต่อหรือจะนำสายไปใช้งานเนี่ยนะครับเพื่อให้มันมีสายไฟออกมาเนี่ยจะต้องต่อผ่าน busbar นะฮะผ่าน busbar ซึ่ง มันจะเป็น อุปกรณ์ที่ต้องมาซื้อเพิ่มต่างหากซึ่งยุ่งยากนะครับไม่เหมือน capacitor ที่เป็น แบบนี้นะฮะก็คือมีขา2ขาเลยนะตัวนี้ก็ฟารัดสูงมากนะจริงๆถามว่าดีไหมยิ่งสูงยิ่งดีครับเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็น busbar นะครับก็จะเป็นขาแบบนี้ นะเอาไว้ต่อ พ่วงกันหลายๆตัวนะ ตัวนี้ผมก็มีนะครับ 2.7 โวลต์แต่ฟารัดจะต่ำไปนิดหนึ่ง350 ถามว่ากระแทกได้ไหมได้สบายมากเพราะตัวนี้ก็เคยลองเอามากระแทกดู นะ ตัวนี้ 2.7 3,000 ฟารัดนะครับเนี่ยตัวที่ผมมีตัวนี้ผมก็มีอยู่ นะ ทีนี้นะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตัวที่ ผมกล่าวถึงนะ ในชุดนี้เนี่ย มันจะมีนะครับตัว แผ่นนะฮะเขาเรียกว่าแผ่น balancing ถามว่าไม่มีได้ไหมก็ได้นะครับแต่ ราคาที่ผมกล่าวถึงเนี่ยนะราคานี้ นะฮะรวมแผ่น balancing แล้วซึ่ง สองตัวรวมกันเนี่ยสมมุติว่าเราไปสั่งซื้อเองได้ไหมได้นะครับไม่จำเป็นต้องสั่งกับผมนะฮะ เราไปสั่งซื้อเองผ่าน Shopee ผ่าน Lazada นะฮะ ราคาก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันมากนะ หรืออาจจะถูกแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่สิ่งที่เราไปซื้อเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรบ้างหนึ่งไม่ได้สายวัดนะครับ นะสายวัดอันนี้ราคานี้รวมสายวัดนะครับสายแดงเป็นเข็มแดงนะเข็มแหลมเล็กเพื่อ จิ้มตรงหัว capacitor หรือหัว C ที่ เราจะไปกระแทกไฟนะ สองเราจะได้ปากคีบเพื่อคีบ ground นะครับ นะ3เลยนะอันนี้ก็เป็น option เสริมนะฮะคือแจกฟรีก็คือ One Click นะครับ One Click นี่คือเป็นสื่อ ที่เราสามารถได้เรียนรู้นะ ตั้งแต่ ถ้าเป็น iPhone นี่ก็ตั้งแต่ iPhone รุ่นแรกจนถึง iPhone 11 เลยปัจจุบันนะครับเดี๋ยวมี iPhone 12 เราก็เข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะแล้วก็ยังได้ วิดีโอสตรีมมิ่งออนไลน์นะได้จุดวัดไฟต่างๆได้ ไดแกรมได้ วงจร นะฮะ อันนี้ก็คือแถมให้ 6 เดือนนะซึ่งปกติแล้ว One Click เนี่ยตอนนี้ปีละ 400นะ6 เดือนเท่ากับ 200 บาท เห็นไหมครับว่าเราซื้อ 280 บาท นะฮะ เราจ่ายเพียง 280 บาทเราก็ได้ One Click ถึง 6 เดือนเท่ากับว่า นะได้ประโยชน์เพิ่มเติมซึ่งแน่นอนถ้าเราไปซื้อ โดยตนเองในอุปกรณ์ 2 ตัวนี้เราจะไม่ได้สิ่งที่ผมกล่าวถึงก็คือไม่ได้สายวัดไม่ได้ One Click นะฮะ โอเคแล้วกลับมาดูตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับเวลา ผมส่งไปเนี่ยผมก็จะส่งสายวัดไปให้นะฮะส่งแผ่นชุดนี้ไปให้ นะแล้วก็ส่ง capacitor ตามรุ่นที่เห็นตามภาพที่เห็นอยู่ นะข้อดีของ capacitor ตัวนี้นะครับหนึ่งมีขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก แผ่นนี้นะฮะขนาดก็ประมาณ เท่ากับ หนึ่งกลมๆนะครับลองเอา หัวแม่โป้งกับนิ้วชี้ นะฮะทำเป็นวงกลมดูก็ประมาณ นั้นนะประมาณนั้นแหละครับ นะ อันนี้คือภาพขยายใหญ่นะฮะอันนี้ก็ยังมีขั้วเห็นไหมฮะจะมีขั้วบวกและขั้วลบ นะครับเราก็แค่นำแผ่นนี้ ใส่เข้าไปตามขั้วของ capacitor ของ super capacitor นะครับแล้วก็เชื่อมนะแล้วก็สายที่ให้ก็ เชื่อมสีแดงก็เชื่อมขั้วบวกนะสีดำก็ เชื่อมขั้วลบ นะอันนี้ก็จะมีบวกกับลบอยู่แล้ว นะครับอุปกรณ์ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น เขาเรียกว่า balancing นะครับ balancing คือ ควบคุม การชาร์จนะฮะเพื่อรักษาอายุการใช้งานของ Super Cap นะครับ ก็มีคำถามมาตลอดนะว่าใช้งานได้นานไหมนะครับ ก็ใช้งานได้ ขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนะสามารถเก็บประจุแล้วก็ discharge แล้วก็ชาร์จเนี่ยได้ประมาณขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า100,000 ครั้งแน่นอน นะครับ ซึ่งถ้าเรามีงาน ที่จะนำไปกระแทกไฟจริงๆเนี่ยไม่ใช่ทุกครั้งต้องนำ capacitor นำ super cap ไปกระแทกไฟนะครับ อาการเสียไม่ได้เกิดจาก C short นะ ทุกครั้งที่เครื่องนำมาซ่อมนะครับ นะ อาจจะแค่ 5% 3% หรือ ทั้งเดือนมีเครื่องที่ C short แค่ 5 ตัว 10 ตัวในจำนวน 100 ตัว นะหรือบางร้าน อาจจะ เจอแต่เครื่องที่มี C short เยอะๆก็ได้แล้วแต่นะครับว่า แต่ละพื้นที่ลักษณะของ ปัญหาของการซ่อมปัญหาของอาการเสียนี้ ก็แตกต่าง ออกไปนะฮะ แต่มันก็จะเป็นเครื่องมือประจำโต๊ะที่อย่างน้อยเลยนะครับ อย่างน้อยเลยก็คือ 1 ลงทุนไม่เยอะ นะแล้วก็อันนี้การันตีว่า ใช้งาน ได้ดี แล้วก็ กระแทกไฟได้ มาเยอะแล้วนะครับ นะแล้วก็สามารถทำลายสีตัวที่ช็อตได้เยอะแล้ว แต่ในความเป็นจริงนะครับนะในความเป็นจริงเนี่ย นะถ้านะครับ ผู้ที่มี SMB กับ CAC นี้ หรือ SMBC นี้จะมี ประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยนะอย่างน้อยเนี่ย เราได้รู้ปัญหาว่าลายที่เราจะไปกระแทกไฟเนี่ย นะ C ช็อตจริงหรือเปล่า นะ C ช็อตจริงหรือเปล่า ถ้า C ไม่ช็อตนะครับ ตัว SMBC หรือ CAC จะโชว์ทันทีว่า ลายเนี่ยไม่มี C ช็อตนะครับ หรือ SMB ก็จะวิเคราะห์ได้ว่ามีการ กินกระแสหรือและแรงดันไฟที่ผ่านเส้นทางนั้นผิดปกติ พอมี การทำงานที่ผิดปกติอย่าง step ที่2เนี่ยนะครับ ถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้น นะเราเอา step ที่ 3 ก็คือตัว SMBC หรือ CAC ไปวัดดูนะฮะถ้ามีการช็อต นะตัว SMBC จะโชว์ตัวเลขขึ้นมา มีค่าขึ้นมาทันทีนะฮะแล้วก็ ถึงจะนำ C หรือ Super Capacitor ไปกระแทกไฟนะครับ เพื่อเอา C ตัวที่ช็อตตัวที่เรารู้แล้วว่ามีการช็อตเกิดขึ้น นะอันนั้น คือถ้าจะทำเป็น step นะครับ ทั้ง 3 อย่างใช้ทั้ง 3 ขั้นตอนใช้เวลาจริงๆ ไม่เกิน 2 นาที นะในการกระแทกไฟเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 3 วินาที นะครับ หรือเร็วกว่านั้นนะ อันนี้ก็คือแนวทางนะครับ แนวทางที่ จะใช้เครื่องมือไปช่วย วิเคราะห์นะ ทีนี้ตัว ในการออเดอร์นะฮะหรือปรีออเดอร์ครั้งนี้นะครับผมต้องสั่งปริมาณเยอะๆนะฮะคือ ต้องสั่งเกิน 1,000 ตัวนะครับซึ่งก็ ใช้ งบประมาณค่อนข้างเยอะนะฮะจึงจำเป็นต้อง รับปรีออเดอร์ขึ้นมาแต่อย่างน้อยไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่ามีของแน่นอนนะครับ1มีแน่นอน2ในขณะที่เราสมัครเข้ามาเนี่ยเราปรีออเดอร์เข้ามา280 บาทเนี่ยนะครับ เราได้ One Click ไปใช้งานมูลค่า200แล้วล่ะนะครับ เอาเป็นว่าถ้า ยังไม่เคย สั่งซื้อสินค้ากับผมหรือยังไม่เคยใช้บริการ นะอย่างน้อยเราก็ มีกำไร ไม่ใช่มีกำไร นะมีส่วนต่างมีส่วนที่จะไปลดทอนละนะฮะลดความเสี่ยงแล้วแต่แน่นอนถ้าผมมีการประกาศขึ้นมาแสดงว่าผมต้องมีความพร้อมในการ จัดส่งแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ เป็นรายละเอียดที่มาพูดคุยกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายสวัสดีคุณณัฐพงศ์กลมเกลี้ยงนะครับอันนี้ ก็ใช้งานตัวนี้อยู่นะครับนะ สวัสดีคุณหนุ่มเสกนะครับสวัสดีคุณ อรุณชัยนะครับสวัสดีคุณพิชิตสวัสดีคุณธีรชัยนะครับเอาหนึ่งอัน นะครับโอเคครับด้วยความยินดีครับสวัสดีคุณวินัยใจซื่อนะครับ สั่งมา1ชุดนะ ก็ ด้วยเงื่อนไขราคานะครับก็ไม่ได้แพงจนเกินเอื้อมนะฮะ เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับไม่ได้บอกว่า จำเป็นต้องซื้อจากตรงนี้นะครับจะซื้อเครื่องมือแบบไหนก็ได้นะที่มีจัดจำหน่ายอยู่ทั้งในเมืองไทยและเมืองนอกนะครับ นะเพียงแต่ว่าด้วยการลงทุนที่ต่ำนะ และได้ผลคือเรามองที่ผลลัพธ์นะครับ คือเราต้องการนำ หรือ นำเครื่องมือไปทำลาย capacitor หรือ C ตัวที่ช็อตเนี่ยนะ นะเราต้องการทำลายอุปกรณ์ตัวนั้นให้มัน หายไปจากวงจรเพื่อให้วงจรมันทำงานได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นในการ ลงทุนครั้งแรกนะครับมันไม่ได้สูงมากมายนะ เดี๋ยวขออนุญาตรับสายสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ ครับครับ ครับ ฮะ ครับผม เดี๋ยวผมติดพอดีผมถ่ายทอดสดผ่านวิดีโออยู่เดี๋ยวรบกวนอีกสักครึ่งชั่วโมงโทรมาได้ไหมฮะ ครับผมครับขอบพระคุณครับครับ ทานโทษนะครับพอดี จาก ประกันชีวิตโทรมาโอเคต่อนะครับ ลักษณะการต่อนะครับก็ประมาณนี้นะ นำแผ่นเสียบเข้าไปแล้วก็แค่เชื่อมนะแล้วก็ สายแดงที่ให้กับ สายดำที่ให้ก็มาเชื่อมตรงขั้วเนี่ยตรงนี้มันจะมีการแบ่งขั้วอย่างชัดเจนอยู่แล้วแค่นี้นะครับก็นำไปใช้งานได้ทีนี้วิธีการนะ การ จะประจุไฟ นะเราสามารถใช้ไฟจาก supply นะฮะ ใช้ไฟจาก supply ตั้งไว้ที่ประมาณ 2.7 โวลต์ให้เท่ากับค่า super cap ก็ได้นะครับหรือจะตั้ง 3 โวลต์ก็ได้ 4 โวลต์ก็ได้นะครับเพราะว่า ตัวแผ่นนี้มันจะเป็น balance แล้วก็ protect นะฮะ เพื่อป้องกันเรื่องของแรงดันไฟเกินอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ใช้เวลานะฮะใช้เวลาประมาณไม่เกิน ที่ทดลองนะฮะทดลองไปกระแทกไฟอยู่ ใช้เวลาในการ ประจุไฟประมาณ 10 บาทเดี๋ยวนะที่ทดลองอยู่ใช้เวลาประจุไฟประมาณ1นาทีเท่านั้นนะครับ1นาทีพอเอามิเตอร์มาวัดมีแรงดันไฟขึ้นมาเนี่ย2โวลต์กว่าๆแค่นั้นก็พอแล้วครับ เพราะว่าการนำ ไฟไป discharge หรือไปประจุทานโทษไปกระแทกไฟเนี่ยนะครับ ก็ บางทีใช้ไฟแค่2โวลต์ก็กระแทก เส้นทางพวก VDD main ได้อย่างสบายแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องให้แรงดันไฟสูงเท่ากับค่า VDD main นะฮะซึ่งปกติแล้ว VDD main จะได้ค่าเท่ากับแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เช่นแบตเตอรี่เหลือ 3.3 VDD main ก็ประมาณ 3.3 นะหรือแบตเตอรี่ 4 โวลต์ VDD main ก็4 โวลต์นะหรือ เราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 4.3 โวลต์ VDD main ก็จะได้ค่า 4.3 โวลต์นี่คือค่าเฉลี่ยของ VDD main ซึ่งจะได้ ใกล้เคียงกับค่าแบตเตอรี่นะแต่เราใช้ Super Cap แค่ 2 โวลต์ก็ยังกระแทก C ทำลาย C ตัวที่ช็อตนะใน แผงวงจร ได้อย่างสบายนะครับนะสิ่งเมื่อมันมีการทำลายเนี่ยมัน จะเป็นลักษณะของ จะมี การ หลอมละลายของ ของ capacitor ในวงจร นะฮะประมาณ2วินาทีหรือ3วินาที นะครับแล้วก็ ขาดออกไปเลยนะฮะก็ สามารถกระแทกในส่วนของพวกแผงวงจรที่เป็นบอร์ด2ชั้นได้นะฮะพวกที่ไม่อยากแยกบอร์ดนะครับเช่น ตั้งแต่ iPhone X ขึ้นมาอันนี้ก็ทำได้สบายมากนะครับ รวมทั้ง พวกจุดที่เป็นไฟสูงๆพวก backlight นะฮะไฟต่ำไฟสูงอันนี้ กระแทกได้หมดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมันมีข้อจำกัดอะไรนะ แล้วถามว่าอันตรายไหมจะระเบิดไหมไม่ต้องกังวลครับนะตัวใหญ่กว่านี้เท่ากับกระป๋องโค้ก ก็ยังไม่ระเบิดเลยครับอันนี้โอกาสระเบิดไม่มีนะครับนะไม่มียกเว้นว่าเราไปโยนเข้ากองไฟเท่านั้นนะ อ่ะ ก็เป็น เครื่องมือที่ เป็นตัวช่วยนะครับในยุคที่ เงินทองหายากนะการลงทุนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าอย่างน้อย นะเราเจียดเงินในกระเป๋ามานิดหน่อยนะแต่เราก็จะได้เครื่องมือที่ ทรงประสิทธิภาพนะครับนะและที่สำคัญก็ยังได้ความรู้เสริมใครที่ยังไม่เคยเข้า One Click ก็ได้ถือโอกาสเข้า One Click เข้าในการใช้งาน ในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะผมเชื่อว่าตัดสินใจกันไม่ยากนะครับ นะด้วยราคานะครับเพียง280 บาทนะครับแล้วก็ พร้อมสายวัดปลายเข็มแหลมนะแล้วก็แผ่น balance ที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็ฟรี One Click 6 เดือนนะคือผมต้องเริ่ม pre-order เพราะว่านะครับ ได้คุยกับผู้จัดส่งนะเขาก็ เตรียมพร้อมที่จะส่งเพราะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสินค้าเหล่านี้ต้องบอกก่อนว่ามาจากประเทศจีนนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเรื่องเวลาการจัดส่งนะครับและราคานี้รวมราคาที่ ผมส่งกลับไปให้เราแล้วนะทีนี้ใครที่ pre-order มานะครับตามหมายเลขบัญชีที่เห็นนะฮะ ก็ โอนเข้าบัญชีมาส่ง ข้อความมานะครับ แล้วก็ส่งเบอร์มือถือมานะใครที่ เป็นสมาชิก One Click อยู่แล้วก็แจ้งไว้นิดหนึ่งว่า นะ เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับนะเป็นสมาชิก One Click อยู่แล้วหรือใครไม่มีก็ส่งเบอร์มาอย่างเดียวผมก็จะลงทะเบียนพร้อมกับส่งลิงก์ ให้ใช้งานนะครับส่งลิงก์ให้ใช้งาน โดยทันทีนะฮะโดยทันทีที่ ได้รับเบอร์มือถือนะฮะยกเว้นว่ามีคนออเดอร์มาพร้อมๆกันก็เป็นเรื่องของการ query ในเรื่องของคิวในการ register อาจจะใช้เวลาบ้าง แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ภายใน ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ หรือภายในวันเดียวก็พร้อมใช้งาน One Click ได้เลยนะเราจะเห็นว่าสื่อ One Click จะมีประโยชน์มากๆในการเรียนรู้สำหรับมือใหม่ นะหรือมือเก่าที่ไม่ได้อัปเดตอะไร มานานก็รายละเอียดก็อยู่ใน One Click มากมายนะครับ นะก็ขอสวัสดีคุณนพดลนะครับ สวัสดีคุณณัฐพงศ์นะฮะแล้วก็สวัสดีอีกหลาย ๆ ท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ก็เป็นว่าถ้าหาก อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือ อยากจะ สอบถามอะไรที่ ได้ประโยชน์ นะก็ทักทายกันมาทาง inbox ก็ได้นะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตโปรโมทเรื่องราวของ การปรีออเดอร์ Super Cap นะครับ หรือ ตัวที่จะ ใช้ประโยชน์ในการนำไปกระแทกไฟ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ แล้วก็ ขอรบกวนเวลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ